มากินข้าว สวัสดีจ้ะพี่น้อง โอ้ บ่ได้สวัสดี
มา ลูกหลาน กินข้าวนำกัน แกงเห็ด
แกงเห็ดต้มข่าแฝดคือเก่า ซดเลยนะ ซดไปเลย ข้อยก็คุยอีกคือเก่านั่นแหละจ้ะ คุยแจ่วมาคุยอันนี้อีกคือเก่า ขอโทษหลายๆ ทั้งกินทั้งเว้าอีกคือเก่าจ้ะพี่น้อง ขอโทษหลายๆ แกงเป็นดอกเป็นดอกเลย แม่จะจักเอาเด้อ แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บไปกิน
เห็ดนี่มันก็บ่มีเลือดมีหยัง มันเป็นหยังมาแซ่บแท้
ซดโลด เอาลงไปซดโลด เห็ดจะมาปีหลายอย่าง แซ่บก็จะลืมอันนี้นำเด้อ ไข่แฝดพุ่นเด้อ กินซอย เอา เขาเฮ็ดแบบใดเฮ้อ คือเป็นไข่แฝดได้ ยายพรก็คือถามแน่
จักแล้ว เขาสิมีวิธีอยู่หั่นล่ะ ก็สิคือเฮ็ดคนแฝดนี่แหละ
เนาะ เขาก็สิ
เขาต้องมีวิธีของเขา
กินแล้วแม่กิน
เก่ง
นี่น้ำคน
กิน อาหารอีสานบ้านเฮาเนี่ยจ้ะพี่น้อง กินแล้วได้ก็อุ่นท้องอุ่นไส้ไปเบิด คันได้กินจั่งซี้มีแฮงท้องแม่นบ่แม่
แล้วเบิ่งลูกโดด
ข้อยคุยเองดอกลูกโดด เจ้าจะคุย
เขาติดนี่เนาะ
ข้าวเหนียว
แซ่บลูกหลานมา
เออ
ข้าว
<laughs> แม่โซนหิวข้าวนำมันได้บ่ ของบ่มีเลียดมีหยัง แซ่บนำมาเนาะ ครับ
ก็ไปออกยังปีเนาะเห็ดก็ได้ ว่าแต่ฝนตก
อันสิสมัคร ฮ้อนก็ฮ้อน
แม่กับลูกก็กินได้กันเปี้ยเปี้ย
บ่มีหยังจ้ะ มีแต่แกงเห็ดกับแจ่ว กับไข่ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ